คลิปนี้จากช่องลูอิสโซโลทราเวล เจ้าของคลิปในคลิปเปิดประเด็นไว้ชัดเจนมากว่า ประเทศไทยคือหนึ่งในไม่กี่ประเทศบนโลก ที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลไม่ใช่ในความหมายของการเปลี่ยนงาน ไม่ใช่การเปลี่ยนสถานะทางสังคม แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีมองโลก และวิธีมองมนุษย์ด้วยกัน เขาบอกว่า แม้อาหารจะอร่อย ชายหาดจะสวย ธรรมชาติจะสมบูรณ์ แต่สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยแตกต่างจริง ๆ ไม่ใช่สถานที่ คือผู้คน เจ้าของคลิปเล่าว่า เวลาออกไปเดินข้างนอกในประเทศไทย เขาเห็นรอยยิ้มแทบทุกที่ เห็นคนทักทายกัน เห็นความสุภาพ เห็นความใจดี และเห็นพลังงานบางอย่าง ที่เขาบอกว่าไม่เคยสัมผัสได้แบบนี้จากประเทศอื่น ข้อมูลตรงนี้สะท้อนชัดว่า สิ่งที่เขารับรู้ไม่ใช่ภาพการท่องเที่ยว แต่เป็นบรรยากาศของสังคม สังคมที่คนไม่ต้องระแวงกันตลอดเวลา สังคมที่การยิ้มไม่ใช่กลยุทธ์ แต่เป็นพฤติกรรมปกติในชีวิตประจำวัน เจ้าของคลิปยังบอกว่าการมาอยู่ที่ประเทศไทยทำให้เขาไม่อยากจากไป และเมื่อถึงเวลาต้องกลับ เขารู้สึกเหมือนตัวเอง ไม่ใช่คนคนเดิมอีกแล้ว ไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ แต่เพราะกรอบความคิดของเขาเปลี่ยน เขามองโลกช้าลง มองผู้คนด้วยความอ่อนโยนมากขึ้น และเริ่มตั้งคำถามกับสังคมเดิมของตัวเอง ว่าทำไมชีวิตถึงต้องรีบ ทำไมผู้คนถึงต้องแข็งกระด้าง ทำไมการใช้ชีวิตต้องเต็มไปด้วยความระแวง อีกประเด็นหนึ่งที่เขาพูดชัดมากคือ เรื่องความปลอดภัย เขาบอกว่า สิ่งที่เขาจะคิดถึงประเทศไทยมากที่สุด คือความรู้สึกปลอดภัย เวลาเดินไปไหนมาไหน ไม่ต้องคอยมองหลังตลอดเวลา ไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ข้อมูลตรงนี้สะท้อนภาพสังคมไทยได้ชัดเจนมาก เพราะสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกปลอดภัย ไม่ใช่แค่กฎหมาย ไม่ใช่แค่ตำรวจ แต่คือพฤติกรรมของคนรอบข้าง เป็นความปลอดภัยที่เกิดจากสายตาที่ไม่คุกคาม ท่าทางที่ไม่ก้าวร้าว และสภาพแวดล้อม ที่คนส่วนใหญ่ไม่คิดร้ายต่อกันเป็นค่าเริ่มต้น เจ้าของคลิปยังพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก คือความสงบภายในจิตใจ เขาบอกว่าการอยู่ในประเทศไทยทำให้จิตใจเขาสงบ ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหาในชีวิต แต่เพราะสภาพแวดล้อมรอบตัว ไม่ได้กระตุ้นความเครียดตลอดเวลา นี่สะท้อนสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับสังคมทั้งหมด เพราะความสงบไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้ ไม่ใช่สิ่งที่สร้างจากตึกสูง หรือระบบเศรษฐกิจ แต่เกิดจากจังหวะชีวิตของผู้คน เกิดจากวิธีพูด วิธีมอง วิธีปฏิบัติต่อกัน และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เจ้าของคลิปรับรู้จากประเทศไทยจริงๆ ไม่ใช่จากโฆษณา ไม่ใช่จากภาพตัดต่อ แต่จากการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้ด้วยตัวเอง ช่วงท้ายเจ้าของคลิปบอกว่า คลิปนี้ถ่ายในสัปดาห์สุดท้ายที่เขาอยู่ในประเทศไทยในรอบนี้ และเขากำลังจะเดินทางต่อไปยังประเทศอื่น แต่เขายืนยันว่าไม่ว่าการเดินทางครั้งต่อไปจะสนุกแค่ไหน ประเทศไทยจะกลายเป็นจุดอ้างอิงในใจเขาไปแล้ว จุดอ้างอิงของความใจดี จุดอ้างอิงของความสงบ และจุดอ้างอิงของคำว่า สังคมที่มนุษย์ยังมองกันเป็นมนุษย์ และเมื่อมองจากสิ่งที่เจ้าของคลิปเล่าทั้งหมด สิ่งที่สะท้อนออกมาชัดที่สุด ไม่ใช่ภาพการท่องเที่ยว ไม่ใช่ธรรมชาติ ไม่ใช่ราคาถูก อ่า แต่คือภาพของสังคมไทย ที่ยังรักษาความอ่อนโยน ความมีน้ำใจ และความเป็นมิตรเอาไว้ได้ ท่ามกลางโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน ไม่ใช่ในฐานะประเทศที่สมบูรณ์แบบ แต่ในฐานะสังคมที่ยังทำให้คนแปลกหน้า รู้สึกปลอดภัยและสงบได้จริงจากการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หลังจากคลิปนี้ถูกปล่อยออกมา ก็มีคอมเมนต์ต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เรามาฟังความคิดเห็นจากพวกเขากันว่า พวกเขาคิดยังไงกันบ้าง เริ่มจากคอมเมนต์แรก มีคนบอกว่าประเทศไทยยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกมาก ที่ควรค่าแก่การเรียนรู้ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เห็นผ่านหน้าจอ แต่เป็นสิ่งที่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง อีกเสียงหนึ่งขอบคุณตรงไปตรงมาว่า ขอบคุณที่รักบ้านของพวกเรา และคุณยินดีต้อนรับเสมอ นี่คือบ้านของคุณเหมือนกัน หลายคอมเมนต์ไม่ได้พูดถึงสถานที่เลย แต่พูดถึงบรรยากาศ มีคนใช้คำว่า ความงดงามรอบตัว มันเหมือนเวทมนต์ เป็นความสวยที่ไม่ได้มาจากตึก แต่มาจากชีวิตผู้คน มีคนบอกว่า พวกเรารอคุณกลับมาเสมอ ไม่ใช่ในฐานะนักท่องเที่ยว แต่เหมือนคนในครอบครัว ที่จากบ้านไปแล้ว วันหนึ่งก็ต้องกลับ อีกคนขอบคุณที่เลือกประเทศไทยเป็นจุดหมาย ไม่ใช่แค่เลือกประเทศ แต่เลือกสังคมแบบหนึ่งที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้คน มีหลายเสียงพูดเหมือนกันว่า อยากเห็นคุณกลับมาอีก และไม่ใช่เพราะคลิป แต่เพราะรู้สึกผูกพันจากสิ่งที่คุณพูด คอมเมนต์หนึ่ง บอกว่าดูคลิปแล้วขนลุก เพราะคำพูดมันจริงและหนักแน่น ไม่ใช่คำสวยหรู แต่เป็นคำที่คนดูจำนวนมากรู้สึกตรงกัน อีกเสียงหนึ่งบอกว่า ดีใจที่คุณมีช่วงเวลาที่ดีในไทย และขอบคุณที่พูดถึงคนไทยในแง่ดี เพราะมันมีความหมายมากกับพวกเรา บางคนพูดชัดเจนมากว่า ประเทศไทยคือบ้านของคุณตลอดไป และคุณคือครอบครัวของฉันตลอดไปคำว่า บ้าน ถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกจากหลายคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน มีคนบอกว่า ขอบคุณและไทยยินดีต้อนรับเสมอ ประโยคนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่ปรากฏอยู่แทบทุกคอมเมนต์ในรูปแบบที่แตกต่างกัน บางคนบอกว่าคนไทยทักทายคุณทุกที่ พูด สวัสดี พูด hello เป็นเรื่องเล็กๆ แต่คือสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนนอก อีกเสียงหนึ่งบอกว่า ดีใจที่คุณมีความสุขที่นี่ ไม่ใช่ดีใจเพราะคลิปดัง แต่ดีใจเพราะมีคนมารู้สึกดีกับประเทศนี้จริงๆ มีคอมเมนต์ที่บอกว่า คม ขอบคุณสำหรับความสุขของคุณในไทย เหมือนความสุขนั้น ถูกส่งต่อกลับมาที่คนดูด้วย หลายคนพูดคล้ายกันว่า ขอบคุณที่รักประเทศไทย ขอบคุณที่พูดถึงในแง่ดี ขอบคุณที่มองเห็นสิ่งที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า มันซาบซึ้งมาก ที่เห็นคุณพูดถึงไทยแบบนี้ เพราะมันสะท้อนความคิดและมุมมองต่อคนไทยอย่างแท้จริง อีกเสียงหนึ่งพูดตรงๆว่า สัปดาห์สุดท้ายในไทย คุณจะคิดถึงที่นี่แน่นอน และขอให้วางแผนกลับมาใหม่ มีคนตอบกลับว่า ประเทศไทยก็คิดถึงคุณเหมือนกัน นี่คือการสื่อสารสองทาง ไม่ใช่แค่ผู้พูดรักประเทศไทย แต่คนไทยก็รับรู้ความรักนั้นกลับไป บางคอมเมนต์เริ่มพูดลึกขึ้นว่า วิธีที่คนไทยใช้ชีวิต และปรัชญา การมองโลก มันเหมือนการเปิดเผยบางอย่างในใจ เหมือนได้ค้นพบสิ่งใหม่เกี่ยวกับชีวิต อีกเสียงหนึ่งบอกว่า พลังงานของผู้คนที่นี่ดีที่สุด ไม่ใช่พลังงานในเชิงพลังลึกลับ แต่เป็นพลังของการอยู่ร่วมกัน โดยไม่ทำร้ายกัน หลายคนพูดตรงกันว่า ผู้คนคือสิ่งที่ดีที่สุดของประเทศไทย ไม่ใช่ชายหาด เสียงไม่ใช่อาหาร แต่คือคน และเมื่อรวมคอมเมนต์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน ภาพที่ปรากฏชัดมากคือ ไม่มีใครพูดถึงไทย ในฐานะประเทศที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครบอกว่าไทยไม่มีปัญหา ไม่มีใครอ้างว่าไทยดีที่สุดในโลก แต่ทุกคนพูดเหมือนกันว่า ประเทศไทยเป็นสังคมที่อยู่แล้วรู้สึกดี รู้สึกปลอดภัย รู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง รู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน แม้จะไม่เคยเกิดที่นี่เลยก็ตาม สิ่งที่สะท้อนจากคอมเมนต์ทั้งหมด ไม่ใช่แค่ความรักของนักท่องเที่ยว แต่คือภาพของสังคมไทย ที่ยังรักษาความเป็นมิตร ความอ่อนโยน คลิปและการต้อนรับผู้อื่น ไว้เป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิต ไม่ใช่ในฐานะประเทศที่ไม่มีปัญหา แต่ในฐานะสังคม ที่ยังทำให้คนแปลกหน้า รู้สึกว่าฉันมีที่ยืนอยู่ตรงนี้ และนั่นคือเหตุผลที่คำว่า คลิป Thailand is your home ปรากฏซ้ำแล้วซ้ำอีก จากปากคนทั่วโลก โดยไม่ได้นัดหมายกันเลย เมื่อมองย้อนกลับไปที่คอมเมนต์ทั้งหมด จะเห็นว่าไม่มีใครพูดถึงประเทศไทย ในฐานะสถานที่ท่องเที่ยวราคาถูก ไม่มีใครพูดถึงไทย ในฐานะประเทศที่ต้องมาถ่ายรูป แต่สิ่งที่ถูกพูดซ้ำมากที่สุดคือคำว่า บ้าน ไม่ใช่บ้านในความหมายของพรมแดน ไม่ใช่บ้านในความหมายของสัญชาติ แต่เป็นบ้าน ในความหมายของพื้นที่ที่คนรู้สึกปลอดภัย รู้สึกได้รับการต้อนรับ และรู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนอยู่ในนั้น คอมเมนต์เหล่านี้ ไม่ได้มาจากแค่นักท่องเที่ยว แต่มาจากคนหลากหลายประเทศ หลากหลายภาษา หลากหลายชีวิต แต่พูดถึงสิ่งเดียวกัน คือผู้คน ผู้คนที่ยิ้มง่าย ช่วยเหลือกันโดยไม่ต้องมีเหตุผลใหญ่โต ต้อนรับคนแปลกหน้า เหมือนต้อนรับคนในครอบครัว ไม่มีใครอ้างว่าคนไทยสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครพูดว่าไทยไม่มีปัญหา แต่สิ่งที่ทุกคนพูดตรงกันคือ ประเทศไทยเป็นสังคมที่ยังทำให้คนรู้สึกว่าเออการเป็นมนุษย์ต่อกันยังมีความหมาย และบางทีสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนชีวิตใครหลายคน อาจไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่ทะเลหรือภูเขา แต่อาจเป็นเพราะที่นี่ คนยังมองตากัน ยังทักทายกัน และยังยินดีต้อนรับกัน โดยไม่ต้องรู้จักกันมาก่อน บางครั้ง เราไม่รู้ว่า บ้านของเราดีแค่ไหน จนได้ยินคนอื่นพูดถึงมัน ถ้าคุณอยากฟังเรื่องจริงแบบนี้ต่อ เรื่องเล็กๆ ที่ทำให้เราเห็นคุณค่าของประเทศไทยอีกครั้ง กดติดตามช่องนี้ไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป